ให้เธอรู้ความในใจ ว่ารักเธอ ฉันมันคนไม่มี สิทธิ์ จะคิดรักเธอ จะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ที่ฉันรอ สวัสดีครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับโซโล่นะครับ ในส่วนของเพลงนะครับคนไม่มีสิทธิ์นะครับ ต่อไปนะก็เป็นคอร์ดนะครับที่ใช้เล่นแล้วมาดูคอร์ดกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับผม นะครับ จากนั้นก็จะเป็นนะครับ G นะครับ นะครับ G แต่ว่า G เนี่ยนะครับ ใช้เบสนะครับเสียง B นะครับ สายที่ห้าเฟรตที่ สองนะครับแล้วก็ เล่นสายที่หนึ่งนะครับ สายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่สามนะครับ G นะครับจากนั้นก็ไปนะครับ A minor เซเว่น นะครับ นะครับจากนั้นก็นะครับ จะเป็นนะครับการเล่นนะครับ คล้ายๆกับข้างในเพลงนะครับก็คือนะครับจาก A minor ใช่ไหมครับก็จะมีการเล่นสายคู่นะครับ จากนั้นก็ไป C นะครับ จากนั้นก็เป็น G นะครับ เบส B นะครับก็คือเล่นสายห้ากับสายที่นะครับ หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นนะครับ คอร์ด A minor นะครับหรือว่า A minor เซเว่น นะครับ แล้วก็ตามด้วย G นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด F แล้วก็คอร์ด G ครับจากนั้นก็เล่นนะครับ C G แล้วก็ A minor นะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเป็น D minor เซเว่น แล้วก็คอร์ด จี เซเว่น นะครับตบท้ายด้วย C นะครับ โดยที่นะครับตอนแรกนะครับ C นะครับ G นะครับอยู่ห้องเดียวกันนะครับ นะครับจากนั้น A minor นะครับแล้วก็คอร์ด G อยู่ห้องเดียวกันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอร์ด C นะครับ แล้วก็ G เหมือนกันอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ต่อไปก็เป็น A minor แล้วก็ G นะครับอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น F นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเล่นเป็น F major เซเว่น F G อยู่ห้องเดียวกัน ครับต่อไปก็จะเป็น C นะครับแล้วก็ G นะครับแล้วก็ A minor อยู่ห้องเดียวกันนะครับ C นะครับ C G A minor อยู่ห้องเดียวกันนะครับต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นนะครับ D minor นะครับ แล้วก็ จี เซเว่น อยู่ห้องเดียวกันนะครับแล้วก็ท้ายของท้ายที่สุดก็จะเป็น C นะครับเล่นเต็มห้องนะครับคอร์ด C ในที่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อความนะครับ ใกล้เคียงนะครับกับ original นิดนึงนะครับก็คือ เราเล่นกีตาร์ตัวเดียวก็จริงแล้วก็สามารถที่จะใส่นะครับเมโลดี้เข้าไปนะครับเพื่อให้มีความใกล้เคียงได้นะครับ นะครับโดยที่ผมจะเล่นนะครับ นะครับ เมื่อกี้เป็นคอร์ดเนาะแต่ว่าต่อไปจะเป็นตำแหน่งการเล่นนะครับ ตำแหน่งการเล่นผมจะเล่น C นะครับ นะครับแล้วก็ G นะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของนะครับ ต่อไปจะเป็น A minor นะครับ A minor ผมจะเล่นนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นะครับให้เราทำการนะครับ รวบนะครับสายสาม สอง หนึ่งนะครับเฟรตที่ห้านะครับ แล้วก็ ใช้นิ้วก้อยหรือว่านิ้วอะไรก็ได้นะครับกด นะครับสายที่หนึ่งนะครับ เฟรตที่แปดเอาไว้นะครับ ครับลักษณะนี้ แล้วก็ดีดนะครับเบสก็จะเป็นสายที่ห้า นะครับ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปเล่น C นะครับ ต่อไปคอร์ด นะครับ G นะครับผมจะเล่นตำแหน่งตรงนี้นะครับ นะครับเราจะเล่นนะครับสายที่หกนะครับ นะครับเฟลตที่เจ็ด ซึ่งเป็นเสียงเบสของ B นั่นเองนะครับ นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับจากสายที่ห้าเฟลตที่สองนะครับมาเปลี่ยนมาเป็น สายที่หกนะครับเฟลตที่เจ็ด นะครับ จากนั้นก็เป็นนะครับสายที่หนึ่งนะครับ เฟลตที่สิบนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ถนัดเล่นจริงๆนะครับก็ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับเล่น นะครับสายหกสายเปล่าไปเลยก็ได้นะครับ นะครับ จากนั้นก็ไปเล่นนะครับ A นะครับ minor เซเว่น ก็กลับไปเล่นตำแหน่งเดิมนะครับ คอร์ด G ก็เล่นนะครับ คอร์ดนอกไปนะครับคอร์ด F ก็นอกนะครับ G นะครับ อ่ะ มาดูนะครับรายละเอียดกันนะครับเริ่มต้นจากนะครับการเล่นนะครับ คอร์ด C ก่อนนะครับ นะครับให้เราดีดนะครับสายที่ห้ากับสายที่หนึ่งพร้อมกันนะครับ ครับจากนั้นสาม สอง สามนะครับ ห้ากับหนึ่งพร้อมกันนะครับ สาม สอง สามนะครับจากนั้นเล่น G นะครับเบส B นะครับ นะครับก็คือตรงนี้ตำแหน่งนะครับ สายที่ห้านะครับกับสายที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สายที่ห้า เฟรตที่สองสายที่หนึ่งเฟรตที่สามนะครับ แล้วก็ดีดนะครับสาม สองนะครับ สาม สอง นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ให้เราทำการนะครับ นะครับเล่นสายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่เจ็ดนะครับ ใช้นิ้วไหนนิ้วไหนเล่นก็ได้นะครับ สายที่หนึ่งเฟรตที่เจ็ด นะครับลักษณะนี้ แล้วก็จากนั้นก็มาฟอร์มคอร์ด A minor นะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ รวบสายนะครับ เฟรตที่ห้านะครับสาม สอง หนึ่งแล้วก็สายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่แปดนะครับ แล้วก็ดีดนะครับ สายที่ห้ากับสายที่หนึ่งพร้อมกัน นะครับจากนั้นเล่นสาม สอง สาม นะครับ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ จาก C นะครับ ห้า หนึ่ง นะครับ สาม สอง สาม นะครับจากนั้นจับคอร์ด G นะครับ G B นะครับ นะครับดีดสายห้ากับสายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สาม สองนะครับ สาม สองแค่นั้นนะฮะสาม สองแล้วก็ สายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่เจ็ดนะครับ จากนั้นก็มาฟอร์มนะครับฟอร์ม คอร์ด A minor นะครับ แล้วก็ดีด สายห้ากับสายหนึ่งนะครับ แล้วก็สาม สอง สามนะครับ สายคู่แล้วก็สาม สอง สามนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเล่นสายคู่นะครับของ ตำแหน่งตรงนี้ก็คือเล่นสายที่สามกับสายที่ห้าพร้อมกันนะครับ สามกับห้านะครับ ดีดครั้งเดียวนะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับ ทาบสายนะครับ ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วจะเล่นนะครับ สายหก กับสายที่สามนะครับของเฟรตที่เจ็ดนะครับ สายสามกับสายหก นะครับ จากนั้นก็ไปเล่น C นะครับ ถ้านะครับไม่ถนัดตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือจากฟอร์ม A minor ตรงนี้นะครับ ไม่ถนัดที่จะเล่นสายคู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเล่น ตำแหน่งที่เราเล่นนะครับปกติเล่นสายคู่ตรงนี้ผมแนะนำไปตั้งแต่ต้นเพลงนะครับก็คือตรงนี้นะครับ A minor เซเว่น ตรงนี้นะครับแล้วก็เล่นดีดนะครับสายที่สี่นะครับกับสายที่สอง นะครับจากนั้น นะครับคอร์ด G B นะครับ ก็สายที่ห้ากับสายที่สองตรงนี้นะครับ ไป C ก็ได้นะครับ แต่นะครับคือ เวลาเราเล่นตรงนี้แล้วฮะมันมันตำแหน่งมันจะใกล้นะครับก็คือจาก A minor นะครับ คู่สาม สอง สามแล้วก็เล่นสายคู่นะครับ คู่แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไป C นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนช้าๆนะครับ C นะครับ ต่อไปนะครับ C ต่อไปก็คือนะครับเล่น C แล้วก็นะครับเล่นคู่ห้ากับหนึ่งพร้อมกันนะครับ คู่สาม สอง สาม นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาเล่นนะครับ G นะครับ ตรงนี้นะฮะ G เบส B ตรงนี้นะครับ นะครับอย่าลืมว่านะครับนิ้วชี้กดนะครับสายที่หกนะครับ เฟรตที่เจ็ดนะครับ จากนั้นก็เป็นนิ้วก้อยก็เป็นสายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่สิบนะครับ ดีดนะครับหกกับหนึ่งพร้อมกัน นะครับถ้าไม่ถนัดก็ปล่อยนะครับ ดีดสายเปล่าสายหกไปก็ได้นะครับก็จะเป็นนะครับเบสใช้ E แทนนะครับเสียง E แทน ก็ไม่ว่ากัน นะครับ หกหนึ่งครับ จากนั้นสาม สองนะครับ คู่สาม สอง ดีดแค่สามกับสองนะครับคู่สาม สอง จากนั้นนะครับทำการสไลด์สายที่หนึ่งนะครับ นะครับจากเฟรตที่สิบสองนะครับไปเฟรตที่สิบสาม สายที่หนึ่งนะครับ นะครับจากนั้นก็ไปเล่นนะครับ A minor นะครับ นะครับ ครับเบสสาม สอง สามนะครับเบสสาม สอง สามตรง A minor ตรงนี้นะครับแล้วก็ไป G นะครับ เบสนะครับเบสสายหกเบสสาม สอง สาม นะครับ จากนั้นก็ไปนะครับเล่นคอร์ด F นะนะครับในที่นี้ผมจะเล่นเป็น F major เซเว่นนะครับ นะครับจับแบบย่อนะครับ F major เซเว่น นะครับดีดสายที่ C นะครับกับสายที่หนึ่งพร้อมกันนะครับ จากนั้นทำการเล่นนะครับ Hammer on นะครับ สายที่หนึ่งนะครับดีดสายเปล่าก่อน แล้วก็กดลงไป นะครับ พอ Hammer on เสร็จ นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็ดีดสายเปล่าสายที่หนึ่ง จากนั้นกลับมาเล่นนะครับสายที่สองนะครับเลขที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวช้าๆนะครับ F นะครับสายสี่กับสายหนึ่งพร้อมกัน จากนั้น Hammer on สายที่หนึ่งนะครับสายเปล่า เราจากสายเปล่าไปนะครับเฟสที่หนึ่ง จากนั้นปล่อยนะครับสายที่หนึ่งแล้วก็ดีด จากนั้นไปเล่นสายที่สองเฟสที่หนึ่ง นะครับเสียงจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นไป G ครับ ก็ดีดนะครับเบสไป เบสสาม สอง สามนะครับ เบสสาม สอง สามนะครับจากนั้นไปเล่น C G A นะครับก็คือ นะครับเหมือนในเพลงนะฮะ นะครับทีนี้นะครับก็ใส่ detail เข้าไปนิดนึงนะครับหลังจากที่เราเล่น C นะครับ C นะครับสายคู่ก็สายหนึ่งสายสายขออภัยครับสายห้ากับสายที่สองนะครับของคอร์ด C นะครับ สายคู่นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สองนะครับ นะครับแล้วก็ดีดสายที่สามนะครับ จากนั้นก็จะไปเป็นคอร์ด G นะครับเบส B นะครับ ห้ากับสองเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ดีดสายเปล่า นะครับจาก C นะครับ ลักษณะนี้ C C สาม G สามแล้วก็ไป A minor เจ็ดนะครับ A minor เจ็ดตรงนี้ก็เล่น นะครับ นะครับ สายคู่นะครับก็คือห้ากับสองครับ จากนั้นก็สาม สอง สามนะครับ คู่สาม สอง สามนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเล่นคอร์ดนะครับ D นะครับ D minor เจ็ดนะครับ นะครับเบสสาม สอง สามนะครับเบสสาม สอง สามจากนั้น จี เจ็ด นะครับก็เบสสาม สอง สาม แล้วก็จบท้ายด้วย C นะครับ C ก็อันนี้เล่นเต็มห้องครับเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามนะครับ จากนั้นก็ขึ้นนะครับ
ฉันมันคนไม่มี สิทธิ์
นะครับ
จะคิดรักเธอ จะผิดไหม
นะครับเล่นต่อไปนะครับ ก็ค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับแต่สำหรับคนที่ฝึกเล่นใหม่ๆนี่ก็ อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ตามไม่ทันยังไงก็นะครับ ตามไปที่นะครับแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook guitar basic dot net นะหรือว่าจะไปที่ YouTube Channel ก็ได้นะครับ witoon khuanphipat เนาะ อันนี้นะครับลองไปฝึกกันก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับขอบคุณครับ